กรึบมาก สวัสดีครับทุกๆคนพบกับหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ผมจะมากินเมนูสุดแซ่บอีกเช่นเคยก็คือเมนูนี้เลยครับผมยำเล็บมือนางครับ ฉ่ำๆตีนไก่เน้นๆครับผมเมนูนี้ก็มีแก้มด้วยนี่ครับผม ปูจิ๋วปูทอดกรอบครับผม แล้วก็หนังไก่ก็มีใบบัวบกแตงกวามะระขี้นกครับผมกินข้าวอร่อยนะครับทุกคนไปลุยกันเลยครับผม น้ำราดให้มันฉ่ำๆชิมเลยครับผม ครับ ตีนไก่ กรึบมาก กรอบมาก สดชื่น เปรี้ยว เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด รสชาติที่แบบนัวกลมกล่อม ปูทอดอร่อยมาก แซ่บ สดชื่น ชิ้นใหญ่มากครับ คนอ้วนใหญ่เลย แซ่บ เปรี้ยวสดชื่น น้ำยำแบบ เปรี้ยวแซ่บมาก ชื่นสดชื่น อร่อยมาก เปรี้ยว บดแล้ว มะระขี้นกแก่เลย แข็ง ที่สุดท้ายครับ สดชื่น ก็หมดไปแล้วครับสำหรับเมนูยำเล็บมือนางครับผมแซ่บมากครับผมเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดตามแล้วก็กินคู่กับปูชุบแป้งทอดครับยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกสุดยอดจริงๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับใครมีเมนูอะไรแนะนำก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยกินข้าวให้อร่อยนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย